เอา จุ๊บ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 กันก่อนป้อนแล้วจุ๊บจุ๊บจุ๊บ รักกันไหมคะ รักกันไหม
ได้ยินป้าพ่อถามอ่ะ
รักกันไหม รักกันคนนี้น้องเพชรครับคนนี้น้องพลอย เดี๋ยวพ่อถามก่อน
จำใจเรา โอ้ยใหญ่
มาเนี่ยนี้มานี่บัดดีจ้าก่อนบัดดีจ้าก่อนบัดดีจ้าก่อน บัดดีจ้าก่อน อร่อยไหม
หน่อย
แซ่บบ่
หน่อย
กินดีๆลูกกินดีๆครับ
พี่แมนเหลือน้องๆสองคน
วันนี้หนูมาทำอะไรคะ วันนี้มาทำอะไร น่ารักโอ้เห็นกล้องไม่ได้เลยเขาทำ พุ่นใส่แม่อยู่ใส่ แม่อยู่ใส่ นันเด แม่อยู่ใส่ พุ่นมาสั่นพุ่นหนึ่งมา ครับ กินก่อนค่อยคุยลูก โอ้ยภาษาเทพ ครับ
แม่ แม่แม่แม่ แม่ก็ว่าไป
เออ
จะลืมเดี๋ยวไป
ให้น้องเพชรเป็นคนป้อนนะลูกจ้าโอเค
อืม โอ้กินด้วยกันจ้า ใส่คอยอยู่เหรอครับ โอเคครับ มาถ่ายโปรไฟล์ครับผม ลงทำไมลงทำไมคะ
เอาไหมลงไหม
เมื่อนี้เจอกันอยู่งานอยู่อำเภอพ้นทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมเดี๋ยวผมมาถ่าย โปรไฟล์ ปีใหม่ของวงอรดีแบนด์ผมก็เลยมาถ่ายด้วย จะได้ทำปฏิทินด้วยนะฮะเตรียมตัวไว้เลยสำหรับ FC บ้านฮัก AB นะครับแฟนคลับแอนอรดีแล้วก็บอยสิริชัยบ้านแฟนบอยสิริชัยนะฮะแล้วก็แฟนคลับน้องพีๆนะครับเดี๋ยวเรามีปฏิทิน ช่วงปีใหม่นี้นะฮะแจ้งข่าวรีบประชาสัมพันธ์ช่วยกันเลยนะฮะสำหรับ แฟนประจำนะที่ติดตามแล้วก็เอ็นดูรักและก็เอ็นดูน้องเพชรน้องพลอยแล้วก็ครอบครัวพวกเรานะครับจะมีปฏิทินให้ทุกท่านไปไว้เป็นที่ระลึกนะในช่วง ปีใหม่นะปฏิทินปีใหม่ เฮงเฮงปังปัง ครับ ปฏิทินแต่ปฏิทินตอนแต่ก่อนมีเฉพาะ AB ใช่ไหมฮะแต่ปีนี้มี เพชรพลอยด้วย รักกันรักกันรักกันค่ะ
คะอะไร ฮะ
อยากลงอยากลงอยากลงว่าสัน
เอาลงเหรอ เนี่ย เขายังไม่ได้อยากลง
เขายังไม่ได้อยากลงเลยตัวเองอยากขึ้นเลยใช่ไหม อยากขึ้น น้องพลอยอยากขึ้น
พี่พลอยหนูขอ
อบน้อง
เข็มกัดตรงนี้
โอเคครับ ป้ารอซื้อเลยขอบคุณครับ
อุ้ยจับตรงนั้นไม่ได้ตรงนี้จับตรงนี้
เตรียมพบกันกับปฏิทินอ
ลงยังจะลงยัง
ุย รักไหม
รัก
รักพ่อไหม
พ่อ
รักมากไหม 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 คิดถึงจังเลยคิดฮอด
ไม่
แห่งฮอด
แม่
เอาแห้งแห้งงามเนาะแห้งแห้งแห้งงามแห้งเบิ่งแห้งงามแห้งจ้องแห้งแจ่มในใจเธอเนาะแห้งแห้ง
เนาะ
จนยาดำ แม่มึงก็โดน
ฮะ
ตรงนี้ก็โดน เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เผ็ด เผ็ด โอเคเผ็ดเผ็ด เผ็ดใช่ไหม
หนู กินทั้งวันเลยเหรอคะ กินทั้งวันไหม มา ถ่ายโปรไฟล์นะครับถ่ายโปรไฟล์ของวงอรดีแบนด์แล้วก็ ของ AB ด้วยนะฮะ ปีใหม่แล้วก็มาถ่าย โปสเตอร์สำหรับทำปฏิทิน ปี
น้องพลอยใส่หรือเปล่าอันเนี้ย
2568
นี่ใส่แบบนี้ เออ
2025 ใช่ไหม2025 ใช่ไหมปีหน้าใช่ไหมฮะ
สวย
2025ไหมฮะ
สวย
2025 ครับผม ปฏิทินปี 2568 นะฮะหรือ 2025 เตรียมตัวไว้เลยนะครับสำหรับ
เผ็ดเหรอเผ็ดเหรอ
แฟนคลับ AB นะฮะ FC แอนอรดีบอยสิริชัยนะครับบ้านฮัก AB แล้วก็แฟนคลับทุกท่านที่ติดตามแอนแล้วก็บอยนะครับผมแล้วก็ PP ด้วยนะครับมีปฏิทินไว้เป็นที่ระลึกทุกคนต้องเก็บสะสมนะไหนใครที่มีปฏิทิน เวอร์ชั่นแรกน่าจะเป็นปี 2023 ใช่ไหมฮะ ปฏิทินปี 2023 นะครับใครมีปฏิทิน AB ตอนนั้น ยกมือครับ รอปฏิทิน2เต้าครับผมรอติดตามในเพจได้เลยนะฮะในเพจแอนแล้วก็ในเพจบอยได้เลย เดี๋ยวแจ้งนะครับว่าสามารถจองได้วันไหนมีจำกัดนะครับ มีจำกัดด้วย
น้องจะลงหรือยัง
มีจำกัดแค่500ชุด
จะลงหรือยัง
500ฉบับนะครับปฏิทิน